อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณอาจไปไกลกว่าเดิม หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 3 ครับ สวยสวยงามงามยามเช้าเช้าเลยครับ300 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ300 บาทจัดไปครับ รายการที่ 2 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยครับ นาวารัตครับ หลังราหูอมจันทร์ครับ วัดศรีสะทองครับอำเภอนครชัยศรีครับ จังหวัดนครปฐมครับ ปีพ.ศ. 2505 ครับ เหรียญหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าเก่าสวยๆเลยครับ เนื้อออกเนื้อนาคเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ300 บาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 4 ครับเป็นพระขุนแผนครับ ขุนแผนเคลือบครับ น่าจะเคลือบชะแลกครับ ลงรักเก่าครับ ขุนแผนแขนอ่อนครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ300 บาทครับหวานเจี๊ยบครับ รายการที่ 5 ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งแก่งนุ่มๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นอกล่อง หูบายสีครับ รายการที่ 6ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 7ครับเป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบครับ ห่วงเชื่อมครับ สวยๆคมๆเลยครับหลังยันครับ รายการที่ 8ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินแปะยิ้มครับ เนื้อเก่าๆเนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 9ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ สวยๆคมๆเลยครับ หนึกหนึกนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่ 10ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เหรียญหลวงพ่อจาดครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มแน่นๆนวลๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ300 บาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 12ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกพายเงินเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 13ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่15ครับ เป็นพระเนื้อดินครับเนื้อมันๆเลยครับ ด้านหลังเป็นรูปกระต่ายครับ มันสวยๆคมๆเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระเนื้อดินครับน่าจะเป็นพระลือครับ พระลือลำพูนครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินตะกั่วครับปิดทองเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับน่าจะเป็นพระกุครับ ท่ากระดานครับ พิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่19ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่าๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ300 บาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่21ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์อกคุดครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อแห้งๆเลยครับ นุ่มๆมันๆครับ รายการที่22ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่23ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับด้านหลังจานยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเศียรโล้นครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ วัดหัวถนนครับจังหวัดพิจิตรครับ เมืองชาละวันครับ รายการที่24ครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ วัดป่าถ้ำขามครับสกลนครครับรุ่นแรกครับ ปีพ.ศ. 2507ครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ รายการที่25ครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มเลยครับ นวลนวลเนียนเนียนเลยครับ รายการที่26ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์ปิดตาหลังยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อทองเหลืองครับ น่าจะทองผสมครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ ด้านหลังจานยันนี่ครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดเนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ ออกเนื้อปีกแมลงทับเลยครับ เนื้อมันวาวครับ รายการที่ 27 ครับเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมครับอิสริโกครับ ปีพ.ศ. 2517 ครับ อายุ 95 ปีครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนครับ วัดละหารไร่ระยองครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ พระสังกัจจายครับอิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่ 29 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์หน้าเสือครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับหลวงพ่อน้อยธรรมศาลาครับ สวยๆเลยครับเหรียญหล่อโบราณหน้าเสือหลวงพ่อน้อยครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับ เมืองส้มโอหวานครับจังหวัดนครปฐมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 31 ครับ น่าจะเป็นพระกิ่งครับหล่อโบราณเก่าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ แทงตะไบเก่าด้วยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ300 บาทก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นงบน้ำอ้อยครับ น่าจะแกะออกจากกรอบเงินกรอบทองครับ เนื้อทองคำหรือเปล่าครับ300 บาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 33 ครับ เป็นพระขุนแผนพิมพ์พายคู่ครับ มาเป็นคู่ครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาเลยครับ มันๆแก่งๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์หน้ายักษ์ครับ รายการที่ 34 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 35 ครับเป็นพระปิดตาพังพระการครับ วัดเขาอ้อพัทลุงครับ ปิดตาพังพระการครับใส่กรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้ออัลปาก้าหรือเนื้อเงินครับ สวยๆคมๆเลยครับ300 บาทจัดไปได้เลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่ 36 ครับเป็นเหรียญพระครูทองสุขครับ อินทโชโตครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับที่ระลึกในการฉลองกุฏิครับ วัดตโนดหลวง 2498 ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมเด็ดทุกองค์ครับ 300 บาทก็ไขว่คว้าได้ครับ รายการที่ 37 ครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆเลยครับเนื้อแห้งๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับน่าจะเป็นพิมพ์ฐานคู่ครับ รายการที่ 38ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อขาวๆนวลๆเลยครับ มองแล้วสบายตาครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่39ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งจปลครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับพระกิ่งจปลครับ รายการที่40ครับ เป็นพระปุหนังครับเนื้อชินตะกั่วออกชินเงินครับ เลี่ยมกรอบเก่าเดิมๆเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ มีคราบกุเลยครับ พระปุหนังครับ อยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ สวยๆจวดจวดยาวๆไปเลยครับบางบางเบาๆครับ รายการที่1ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่2ครับเป็นพระเนื้อดินเก่าครับ ถักลวดโบราณครับเก่าๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็น พระปางลีลาเม็ดขนุนครับเนื้อมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ ปางลีลาเม็ดขนุนกำแพงเพชรครับ รายการสุดท้ายครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ พระพุทธหล่อโบราณครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ น่าจะเป็นพิมพ์ชัยวัฒน์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับหล่อโบราณครับ หลวงพ่อเพชรวัดหัวถนนจังหวัดพิจิตรครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆ ราคาบางๆ เบาๆ ครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ สวยทุกมุมเด็ดทุกองค์ครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับ ที่ 080-953-6529 ครับ ขอบคุณครับ